อีตอแล อีคำพัน ที่คนซา ญาติเอาผัวแม่มึงมาเป็นตัวเอง ก็ได้อีเวอออกมา อีตัวปัญหาที่คนซา แม่มึงจนตอมใจตาย <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ครั้งนี้เป็นระดับปลายไปยี่สิบเจ็ดชัวหมัวม่วนหลายเด้อพี่น้อง อีตอแหลอีสันดาน สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องป้องปายที่น่ารัก ทุกท่านและทุกคนของ แต่ชาแนล เอฟ ซี แต่ชาแนลนะจ๊ะที่น่ารักบ่ได้เว้าใส่ไผ่เด้อพี่น้องเด้อ เว้าใส่หัวสวมอย่างเดียวอี อีพีดิบอีพีก็ซื้ออย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยเพราะว่าบ่ได้เว้าใส่พี่น้องป้องปายเว้าใส่อีหัวสวมคนเดียวคนเดียวพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเข้ามามาเข้ามารับชมรับฟังได้เด้อ พี่น้องเอ้ย อันนี้แหละพี่น้อง มันยังเอาผัวแม่มันค่ะเขาส่งคลิปมาให้ <laughs> อยากรู้ไหมเขาส่งคลิปมาให้อ่ะ เขาบอกว่ามันแย่งเอาผัวแม่มัน อืม แย่งเอาแล้วก็ พ่อแม่ฮู้แล้วก็ไปเซิงคนนั้นไปเซิงคนนี้อืมเลาะหาเซิงจนลูกบ่มีพ่อหาพ่อบ่เจอได้อีหัวสวมนี่อีผีดิบอันนี้ค่ะอืม อันนี้หาหาพ่อบ่เจอเลยมาคุบเอาพ่อตัวเองอยู่ในบ้าน พ่อกับพ่อนะพ่อคุบอยู่เนาะเขาก็ม่วนม่วนของเขาอยู่เนาะคือแต่เรื่องม่วนอีเหวอนั่นล่ะ <laughs> นั่นแหละเรื่องของเรื่อง อีกะลีเอ้ยอีกะลีเพิ่นเว้าใส่เขาโอ้ย มึงหาบ่ได้กะลีเนาะเอาลูกออกตั้งหลายคนแหละไปเอาออกอยู่อันสัตหีบนะมึงก็ออกมาบอกในกว่า เอฟ ซี มึงที่น่ารักอะมึงแต่ไปโยมด่าเขาอยู่แต่ในเฟซอืมว่าหาว่าแต่เขาค่ะเป็นกะลีมึงค่ะบ่ได้เป็นกะลีมึงค่ะ เออมึงเป็นฮีเขี้ยวมึงค่ะฮีมึงเขี้ยวฮีมักม่วนฮีมึงนะบ่ได้เป็นกะลี่ดอกม่วนกับม่วนแต่ผัวเขาดำๆแล่ๆ <laughs> บาดนี้ปัดมาเจอมาเจอของตายบาดนี้ของควายบ่ขึ้นบาดนี้ต้องได้ใช้ยามาเจอกับของโกนพี่น้องเอ้ยโกนลกจกนั่นกับควายตายต้องต่อยต้องอันนั้นเอา <laughs> ปานนั้นน่ะย้านแต่คนเอา ห่วงห่วงคือหมาห่วงกินขี้ในส้วมเนี่ยมันห่วงง่างละง่างละง่าง อืม อันนั้นแหละเรื่องของเรื่องค่ะพี่น้อง อืม ออกมาเต้นออกมาดิ้นโลด พวกมึงอ่ะ ออกมาดิ้นมาตาย มาโลดดอก บ่มีแนวเว้าบ่มีต่อแนวอย่างสิตอบอัน เอฟ ซี ดอกจะพวกผีปอบจะพวกผีดิบจะพวก หัว หัวปากดูดขี้ในส้วมมาสวมพวกมึงค่ะ พวกตอแหล ตอแหลมึงหั่นตอแหล เป็นเพราะสันดานมึงแหละเนาะมึงจังตอแหลเป็นเพราะสันดานดานมึงหั่นแหละ อีสันดานกินขี้ในส้วม อีสันดานดูดขี้ในส้วม <laughs> อืมนั่นแหละ แหล่ไปวันๆคันสิออกมาเว้าคันสิออกมาตอบปัดยานบ่ได้ยอดไลค์ก็เลยเฮ็ดกับข้าวเออสวัสดีไผเป็นแม่มึง <laughs> มันไผเป็นลูกมึง <laughs> เว้าบ่อายปากเฒ่าสิตายห่ายังไปเอิ้นเขาแม่ <laughs> แต่ Channel ว่าแต่ Channel บ่ได้มาดอกมื้อนี้อืม ตัวเองเฒ่าจนหัวลกจกล่ะ ไปเอิ้นเขาเรียกเขาว่าแม่นั้นแม่นี้อุ้ยทุยกูอยากจะอ้วกอยากเป็นลูกนะเอ้ย มันอัน แม่เฮ็ดทำกับข้าวจังซั้นจังซี้โอ้ย กูอยากจะอ้วกทุยอืมสงสัยเฮ็ดขี้ใส่น้ำหั้นแหละกินก็ได้สิแซ่บสิอร่อยหยังเด้อีอันนี้เฮ็ดสกปรกคือสิตายนี่ เออ สกปรกสุดยอด มันเฮ็ดกินนะอืมเบิ่งแน่อัน อันคนอยู่ในบ่อกุ้งค่ะ เขาสิตายเบิดละค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บอกให้เขาเอาเงินให้เขาแน่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮ็ดขนอกขนำหมู่ค่ะ เขาเฮ็ดแล้วเลย โอ้ย ไปไปเบิกเงินก็ซ้ำไปขอทาน ไปเบิกเงินก็ซ้ำไปขอทาน สุดท้ายบ่ให้เขาซ้ำเขาเฮ็ดเมื่อยสิตายยังบ่ให้เขาจักพอบาทพอกีบเนาะจังแม่นซาดซั่วสะดานเมื่อมาคือกันเนาะซาดซั่วสะดานมาคือกันเนาะโอ้ยจังแม่นซาดตาอีตนเนาะยังสองคนสามคนก็น่าให้เขาละว่า ยังสองคนสามคนก็ให้เขาแน่ละว่า เออซาดซั่วสะดานกินขี้พวกมึงนะอืมเห็นลูกน้องเป็นขี้ข้าเห็นลูกน้องแต่ก็โอ้ลูกน้องคือพระเจ้า ทุยลูกน้องคือพระเจ้า อืมเรียกเดี๋ยวนี้ลูกน้องคือขี้ข้ามึงไม่มีกินมึงก็อดตายไป เออ กูให้วิกละสองพันช่วงนี้ <laughs> มันจะพอแดกอย่าง มึงฮู้บ่ราคาข้าวเท่าใดคุมื้อนี้ อันสิบสิบห้าโลมันก็สี่ร้อยห้าร้อยบาทละ มันสิพอกินอย่างซื้อข้าวถังหนึ่งก็เบิดแหละเงินหันเออ นั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะ โอ้ จังแม่นซาดเนาะอืม เป็นเถ้าแก่ก็เป็นเถ้าแก่จอมปลอม จอมปลอมกับสดานอยู่นำกันจนได้เนาะพี่น้อง อันนี้แหละเรื่องของเรื่องค่ะ นกเขากู้มันก็กู้กู้อยู่นั่นแหละอืม มึงมีแล้วบ่ใบตาดินคือบ่ออกมาเว้าว่าสวนทุเรียนมึงเอาออกมาอ้างญาติพี่น้องเลยซื้อมึงคักแน่บ่ออกมาเบิ่งดูบ่อายปากเนาะปากมึงน่ะบ่มีหยังอาย ปากยังบ่มีอย่างอายแล้วเนาะพี่น้องปากดูดขี้บ่มีอย่างอายแล้วเนาะพี่น้องปากดูดขี้เออนั่นแหละเรื่องของเรื่องน่ะเว้ามาแล้วทุยเออ เว้าคือเว้าของแหเว้าโอ้ยกูก็เว้าได้สวนปาล์มอันนี้ก็สวนลอกอกู <laughs> ไผสิเว้าบ่ได้อันนี้ก็บ้านกูไผสิเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะไผสิเว้าบ่ได้เออสุดยอดเว้าได้แหละไผก็เว้าได้ทุกคนแหละน่ดูสวนทุเรียนโอ้ยทุย อืมมึงมึงก็ได้เป็นแต่ของกูแหละ เออ มึงอันนั้นออกมาเงินอยู่ธนาคารอยู่ลาวออกมา เอามาลงทุน <laughs> ตะกี้ว่ามึงสิ สิแห่นกินหำลาวจนว่าบ่ให้เราเหลือบัดนี้เราสิแห่ เออป่านนั้นมึงว่าว่าสิแห่นกินหำมันบ่ให้มันเหลือเนาะ บ่เหลือเนื้อเหลือหนังบัดนี้มันสิแห่นกินหัว ตั้งแต่หัวมึงจนโลฮอดหีมึงพู้นแหละ <laughs> เอาๆๆคลิปนี้ก็เจาะไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องอ่าอีคำพานที่คนซา แย่งเอาผัวแม่มาเป็นของโตเองจนจอมใจตายฮิวสนะสนะอ่าขอบมุกขอบใจกดไลค์กดแชร์แต่ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อที่น่ารักนี่น่ารักของแม่ออมสินของแต่ชาแนล บ๊ายบาย